ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าข่าวเกี่ยวกับวัคซีนแชร์กันเยอะมากๆ ล่าสุดมันมีประเด็นเกิดขึ้นครับ หนุ่มคนหนึ่งเขาบอกพอรับวัคซีนไปเกิดอารมณ์คึก หลังฉีดวัคซีน จริงเท็จเป็นยังไงเรื่องนี้หาคำตอบพร้อมกันในรู้สู้โควิดกับพี่คิงพีรวัตรครับ
คุณผู้ชมครับติดตามรู้สู้โควิดกับคิงพีรวัตรนะครับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยหลังจากที่ได้ยินกระแสข่าวเพราะว่ามีหลายข่าวเนี่ยนำเสนอเยอะเหลือเกินว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ หกสิบห้า ปีในพื้นที่จังหวัดชลบุรีผู้ชายคนนี้ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาหลังจากนั้นพอกลับมาบ้านมีอารมณ์ทางเพศรู้สึกปึงปังมากครับทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นไม่มีอารมณ์ทางเพศมานานแล้วนะครับเขาเลยมองว่าเอ๊ะฉีดวัคซีนแล้วมันส่งผลไหมต่อความรู้สึกทางเพศ ล่าสุดครับคุณหมอยืนยันว่าการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเพื่อป้องกันโควิดและจะส่งผลทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันและไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะฮะหมอวิเคราะห์ว่าอารมณ์ทางเพศที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากปัจจัยอื่นสาเหตุอื่นมากกว่าลองฟังครับ
นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆหลักการของวัคซีนเนี่ยน่าจะไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบสมรรถภาพทางเพศเป็นผลแบบ ความมั่นใจมากกว่าอะไรประมาณนี้เหมือนประมาณว่าแบบ อะไรนะล็อกดาวน์เว้นระยะห่างมานานแล้วอะไรเงี้ยพอฉีดวัคซีนก็เลยเกิดความแบบมั่นใจกระปรี้กระเปร่าอะไรประมาณเนี้ยก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากกว่าวัคซีนเนี่ยมันก็เพิ่งจะแบบ มีใช้ในโลกนี้ประมาณสัก ห้าหกเดือนประมาณเนี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามัน มีคนไข้ที่แบบไปฉีดแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น จริงหลายๆคนอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าเขาก็อาจจะมีการแบบศึกษาทางด้านนี้อีกทีนึงอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อป้องกันความสับสนและบางคนอาจจะหลงประเด็นของการไปฉีดวัคซีนดังนั้นทวนคำพูดคุณหมอชัดๆอีกครั้งตามหน้าจอนี้ขึ้นเต็มจอเลยครับคุณหมอย้ำนะครับคุณผู้ชมว่าวัคซีนเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศ บางทีแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ล็อกดาวน์แล้วก็เว้นระยะห่างกันมากพอฉีดวัคซีนแล้วก็เลยรู้สึกสบายอกสบายใจอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลมากกว่าย้ำวัคซีนไม่มีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกทางเพศอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชี้แจงแล้วก็อธิบายกันจะได้เข้าใจแล้วก็ไม่สับสนนะฮะ
ครับขอบคุณพี่คิงด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ